เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสองนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันนะคะว่าไม่ต้องแก้กฎระเบียบกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะโยกงบประมาณไปซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า โยนศบคชี้ขาดค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่มีการนำเสนอข่าวระบุชัดเจนกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบกรณีจะใช้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ซื้อวัคซีนโควิดเพราะไม่มีกฎระเบียบที่ห้ามแต่เนื่องจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำวินิจฉัยห้ามท้องถิ่นและเอกชนซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า เองโดยระยะแรกต้องให้รัฐดำเนินการดังนั้นขณะนี้จะต้องพิจารณาว่าพ้นระยะแรกหรือยังและถ้าปล่อยให้เอกชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นซื้อวัคซีนได้โดยไม่มีแผนจะทำให้เกิดความสับสนเพราะขณะนี้รัฐได้มีแผนกระจายการฉีดวัคซีนทั่วประเทศรวมทั้งทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำได้เนื่องจากท้องถิ่นแต่ละแห่งนะคะมีการจัดเก็บรายได้และงบประมาณไม่เหมือนกันค่ะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอว่าแนวทางที่ดีที่สุดคือต้องให้ศบคเป็นผู้พิจารณาว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะให้เอกชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นร่วมซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรก็ตามนะคะวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นวัคซีนในภาวะฉุกเฉินต้องซื้อโดยรัฐบาลหากศบคมีแนวทางให้เอกชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นร่วมจัดซื้อวัคซีนศบคจะต้องเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อให้ค่ะ ด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยย้ำนะคะว่าในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ต้องดำเนินการภายใต้มาตรฐานเดียวกันและไม่ซ้ำซ้อนกับการดำเนินการของภาครัฐที่สำคัญค่ะสิ่งที่ท้องถิ่นต้องพิจารณาก็คือในการฉีดวัคซีนต้องมีแพทย์และเจ้าหน้าที่รวมทั้งต้องดูแลหลังฉีดวัคซีนเพื่อระวังผลกระทบและอาการที่ตามมาด้วยค่ะ ด้านสมศักดิ์นะคะยอมรับว่าเรือนจำนักโทษหนาแน่นค่ะเว้นระยะห่างได้ยากยืนยันใช้งบประมาณสามร้อยล้านบาทคุมการแพร่ระบาดอย่างเต็มที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะกล่าวถึงกรณีที่มีนักโทษในเรือนจำติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากว่านักโทษในเรือนจำแต่ละแห่งมีจำนวนค่อนข้างหนาแน่นทำให้มีการเว้นระยะห่างที่ค่อนข้างลำบากซึ่งต่างจากกรณีที่ผู้ที่อยู่นอกเรือนจำนะคะที่จะมีการเว้นระยะห่างได้ง่ายกว่าจึงเสนอให้เอาวัคซีนไปลงในเรือนจำที่มีผลติดเชื้อเป็นศูนย์เพื่อสกัดกั้นและป้องกันให้ทันท่วงที ส่วนอีกวิธีก็คือการสร้างเรือนจำเพิ่มเพื่อให้นักโทษแต่ละคนสามารถเว้นระยะห่างได้ตามมาตรการสาธารณสุขแต่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากซึ่งไม่สามารถทำได้จึงจะนำนักโทษรายใหม่ไปไว้ในเรือนจำเบาในต่างจังหวัดก่อนเพื่อเป็นการป้องกันและถึงแม้จะมีความยุ่งยากในการพาตัวนักโทษขึ้นศาลในกรุงเทพแต่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการแพร่เชื้อค่ะสำหรับงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมนะคะที่ได้รับสามร้อยล้านบาทนั้นก็นำไปใช้ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเรือนจำอย่างเต็มที่ค่ะ ปิดท้ายกันที่ไบรท์และฟอร์ดนะคะมาศาลสอบคำให้การปมละเมิดอำนาจศาลถ่ายรูปในห้องเวรชี้ขณะครูใหญ่อ้างไม่ได้รับหมายเรียกค่ะ ศาลอาญารัชดานัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลที่ผอ.สำนักอำนวยการประจำศาลอาญากล่าวหานายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่นายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างหรือไบรท์และนายอนุรักษ์ เจนตะวนิชหรือฟอร์ดเส้นทางสีแดงโดยนายอนุรักษ์กล่าวว่ายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตนเองหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปในพื้นที่ศาลจริงแต่ที่ทำแบบนั้นก็เพื่อยืนยันให้บุคคลภายนอกได้รู้ว่าทางราชทัณฑ์และทางศาลดูแลแกนนำคือแอมมี่ที่ถูกคุมขังอย่างไรหลังจากนี้ก็จะปล่อยไปตามการดำเนินคดีปกตินะคะเพราะว่าตัวเองยอมรับว่าทำจริงทางนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังครูใหญ่หนึ่งในผู้ต้องหาที่ต้องเดินทางมาในวันนี้ซึ่งครูใหญ่กล่าวเพียงว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกใดๆจากศาลหรือว่าเจ้าหน้าที่และขณะนี้ตัวเองนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อไม่มีหมายก็เลยไม่ได้เดินทางมาค่ะสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีไบรท์นะคะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ชื่อไบรท์ราษฎรเป็นภาพถ่ายของนายอรรถพลและนายชินวัตรนอนอยู่ในห้องเวรชี้ศาลอาญาและเป็นภาพ นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่ผ่านระบบการประชุมทางจอภาพหรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.